บทที่ 86 ได้เวลา ทิม มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา เรียกเป็นชื่อผมขณะที่กำลังนอนหลับสนิท ผมรีบลุกขึ้นนั่งบนเตียงทันที พร้อมกับทบทวนว่าเป็นเสียงของใคร เสียงนั้นดังชัดเจนมาก เป็นเสียงเหมือนเคยได้ยินที่ไหนสักแห่ง แต่ผมก็นอนอยู่คนเดียวไม่มีใคร แล้วความคิดหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมาว่า ได้เวลาแล้ว จากนั้นผมก็ชะโงกหน้าไปที่หน้าต่าง เพื่อมองไปรอบๆ ผมพยายามหาสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง ที่จะบอกว่าขณะนี้เป็นเวลาใด แต่ก็ไม่พบ รู้อย่างเดียวคือขณะนี้ยังเป็นเวลากลางคืน เพราะทุกอย่างยังอยู่ในความเงียบสงัด แสงจากดวงจันทร์ยังสว่างไปทั่วบริเวณ ทัศนียภาพของเมืองด้านล่าง ยังคงสว่างไสวไปด้วยแสงไฟเช่นเดิม คงจะได้เวลาแล้วละมั้ง ผมพูดกับตัวเอง ผมจึงค่อยๆเปิดประตูและเดินไปตามเส้นทาง ผมเดินขึ้นไปยังชั้นบน ผ่านจุดที่เป็นลานจอดยาน แสงไฟบนนี้สว่างไสวไม่ต่างจากเวลากลางวัน ด้านหลังของลานจอดนี้มีทางขึ้นเขาที่ทำไว้อย่างชัดเจน คือมีลักษณะเป็นบันไดทำจากหิน เหมือนกับทางที่ผมขึ้นมาในตอนแรก ลักษณะโดยรวมบนนี้จะไม่มีต้นไม้ใหญ่เลย ต้นไม้ที่เห็นจะเป็นเพียงพุ่มเตี้ยๆ สูงแค่ประมาณเอวตลอดเส้นทาง ผมไม่มีความรู้สึกกลัวอะไรอีกเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลากลางคืน เพราะพระจันทร์ทำให้ผมสามารถเห็นทุกสิ่งได้อย่างชัดเจน เมื่อเดินพ้นจากเนินเขาแรก แสงสว่างจากลานจอดยานก็ลับเหลี่ยมเขาไป ภาพที่ปรากฏต่อหน้า คือวัตถุเรืองแสงลูกกลมๆห้อยอยู่ใต้พุ่มไม้ ละลานตาเต็มไปหมด มันคือผลของเจ้าเซเดอร์คอนที่ฟีทัสเล่าให้ฟังเมื่อตอนบ่ายนั่นเอง บรรยากาศตอนนี้เหมือนผมกำลังอยู่ท่ามกลางทุ่งของดวงไฟดวงเล็กๆ สวยจริงๆ ผมพูดกับตัวเองเบาๆ ทางเดินนี้พาผมขึ้นไปเรื่อยๆ ที่ปลายทางมีวิหารหินอ่อนสีขาวขนาดไม่ใหญ่นักตั้งอยู่ ตัววิหารมีเสาต้นใหญ่ล้อมรอบ คล้ายวิหารของชาวกรีก มันตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขา ห่างจากที่ผมอยู่ประมาณ 200-300 เมตร ตัววิหารสว่างไสวไปทั่วทั้งอาคาร ราวกับมีแสงเรืองอยู่ภายในตัวมันเอง ผมรู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก เมื่อนึกถึงว่าผมกำลังจะไปพบกับใคร โอ้ พระเจ้า ผมอุทานออกมาเป็นคำพูด ทันทีที่ผมอุทานจบก็นึกถึงคำพูดของมีนและคนอื่นๆขึ้นมา ที่มักจะถามผมทุกครั้งว่า ที่ผมอุทานขึ้นมานั้น ผมหมายถึงสิ่งนั้นจริงๆหรือ และตอนนี้ผมรู้แล้วว่าทำไมพวกเขาถึงได้ถามแบบนั้น ที่ผ่านมาผมไม่คิดเลยว่าพระเจ้าจะมีอยู่จริง แค่อุทานไปตามความเคยชิน แต่ทุกคนที่นี่โดยเฉพาะคนที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำของโลกใบนี้ ต่างยอมรับการมีอยู่ของพระองค์ เวลานี้ผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษ และไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ต้องใช้คำพูดอย่างไร พระองค์คือบุคคลที่อยู่เหนือจินตนาการ พระองค์คือพระผู้สร้าง พระองค์คือผู้ครอบครองจักรวาล ผมไม่สามารถหยุดความตื่นเต้นที่ผุดขึ้นมานี้ได้ จนทำให้ทุกๆก้าวที่เดินขึ้นเขานั้นเป็นไปอย่างเชื่องช้า และแล้วความกังวลที่มีอยู่ในใจ ก็ใกล้ที่จะต้องเผชิญแล้ว เมื่อผมก้าวพ้นบันไดขั้นสุดท้ายมาถึงยอดเขา ด้านบนนี้มีลักษณะเป็นลานโล่งขนาดไม่ใหญ่นัก ลานนี้ตั้งอยู่บนสันเขา พอดีทำให้มองเห็นทัศนียภาพทั้งสองด้าน ตัววิหารตั้งอยู่ตรงกลางของลานนี้ ห่างจากที่ผมยืนไม่เกิน 50 เมตร อีกด้านหนึ่งของภูเขาสามารถเห็นภูมิประเทศเป็นที่ราบ สลับกับเนินเขากว้างไกลสุดลูกหูลูกตา แสงจันทร์ที่ส่องสว่างทำให้ผมเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน มันเป็นทิวทัศน์ที่ทำให้ผมต้องพิศวงเป็นอย่างมาก นั่นมันพีระมิดนี่ ผมพูดกับตัวเองโดยเปล่งเสียงออกมา ภาพที่เห็นคือทุ่งพีระมิดขนาดน้อยใหญ่ สลับกันไปมาจำนวนหลายสิบแห่ง มองเห็นเป็นเงาลางๆ ใกล้บ้าง ไกลบ้าง ท่ามกลางไอหมอก มันเป็นภาพที่สวยงามแปลกตา ราวกับฉากในหนังวิทยาศาสตร์แฟนตาซี นี้คงเป็นกลุ่มประตูทางเชื่อมที่รุทรบอกไว้ ผมคิดในใจ ผมหันไปทางที่ตั้งของวิหารอีกครั้ง และตั้งสติพร้อมกับสูดลมหายใจลึกๆ ผมพยายามจินตนาการว่าสิ่งที่ผมกำลังจะได้พบนั้น มีรูปแบบเป็นอย่างไร ท่านคงจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ทองคำ กำลังรอการมาเข้าพบของผม ท่านคงจะมีร่างกายเป็นเพียงแสงสว่าง เจิดจรัสสว่างไสว พระสุรเสียงของพระองค์คงจะดังก้องกังวานไปทั่วทั้งวิหาร ผมก้าวเดินขึ้นไปข้างหน้าทีละก้าวอย่างช้าๆ ภาพของวิหารก็ค่อยๆใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา จนในที่สุดผมหยุดยืนตรงเชิงบันไดขั้นแรกที่จะขึ้นสู่ตัววิหาร ตัววิหารมีบันไดขึ้นไปอีกประมาณ10กว่าขั้น ก่อนที่จะเจอกับเสาหินขนาดใหญ่ และด้านหลังของเสาก็มีผนังหินล้อมรอบตัววิหารนี้อีกชั้นหนึ่ง ที่ด้านหน้ามีประตูทางเข้าเล็กๆเพียงประตูเดียว เมื่อมองจากด้านล่างก็เห็นว่ามีแสงที่สว่างกว่าข้างนอกส่องออกมา ผมค่อยๆก้าวขึ้นทีละขั้นอย่างช้าๆ ประตูเล็กๆนั้นก็ค่อยๆปรากฏต่อหน้าผมขึ้นมาทีละน้อย ทีละน้อย แสงสว่างที่อยู่ภายในประตูนั้น สว่างจ้าเสียจนผมไม่อาจมองเห็นต้นกำเนิดของแสงที่อยู่ภายในได้ ผมเดินจนถึงบันไดขั้นสุดท้าย แล้วก็กั้นใจเดินตรงเข้าไปข้างในทันที แสงนั้นจ้ามากจนผมต้องหรี่ตา และเอามือป้องเพื่อลดความสว่างลง ถึงแม้ว่าแสงสว่างนั้นจะสว่างจ้า แต่ความรู้สึกของอุณหภูมิในห้องนี้กลับเย็นไม่ต่างจากข้างนอก เมื่อผมเข้ามาข้างในได้สักพักสายตาก็ค่อยๆปรับสภาพ แต่ก็ยังคงเห็นห้องนั้นเป็นสีขาวโพลนอยู่ ผมพยายามมองไปรอบๆเพื่อดูว่ามีอะไรบ้าง แต่ก็ไม่มีอะไรนอกจากประตูบานเล็กๆที่อยู่ตรงกันข้ามกับทางที่ผมเข้ามา ที่จริงมันไม่ได้เล็กมากหรอก แต่ที่ดูเล็กเพราะเทียบกับผนังวิหารที่ทั้งกว้างและสูงนั่นเอง